ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของจังหวัดขอนแก่น และก็คณะสงฆ์ในภาคอีสานของเรานะครับผม สวัสดีครับ ชื่อศักดิ์ชัย ไชยเนตรนะครับ มีโอกาสได้ร่วมขับเคลื่อนงานด้านสุขภาพพระสงฆ์นะฮะเรื่องของการดูแลโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในพระสงฆ์ต่างๆ ว่าจะเป็นเบาหวานความดันนะครับ รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่นะครับ มีโอกาสได้ร่วมทำงานกับท่านพระอาจารย์หมอภูวัฒน์นะครับ Bhuriwattano นะครับ ก็อยู่ที่วัดท่าประชุมนะครับ พระอาจารย์ก็ได้เข้ามาร่วมเป็นพระคิรานุปถากแล้วก็มาร่วมเป็น อาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพพระสงฆ์โรค NCD นะครับสิ่งที่น่าภาคภูมิใจก็คือเรื่องของตรงกุฏิชีวบาลนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางคณะสงฆ์นะฮะแล้วก็ทางพระคิรานุปถากหลายหลายพื้นที่หลายจังหวัดกำลังมีแนวคิดที่จะทำเรื่องของกุฏิดูแลพระสงฆ์ที่อาพาธในวัด เพื่อให้พระสงฆ์ที่อายุเยอะหรือว่าพระที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับ ได้มีโอกาสดูแลบริหารธาตุขันธ์อยู่ในวัดนะครับ ซึ่งทางวัดท่าประชุมเนี่ยก็ได้เริ่มนะครับ โดยมีกุฏิชีวบาลเป็นที่แรกในเขตสุขภาพที่เขตหรือว่าเขต9ของคณะสงฆ์นะครับร้อยแก่นกาฬสินธุ์นะครับ ดีใจมากเพราะว่าช่วงแรกๆก็มีพระคีรานุปถากหลายรูปท่านที่เข้าไปร่วมขับเคลื่อนแล้วก็ร่วมเรียนรู้นะครับ ในนามของมูลนิธิเห็นกระบวนการในการขับเคลื่อน มีผลสำเร็จเรื่องของกุฏิที่เป็นรูปธรรม แล้วก็มีพระสงฆ์ที่อาพาธนะครับ เข้าไปรับการดูแลพระคีรานุปถากที่ผ่านการเรียนรู้และด้านการดูแลพระอาพาธปฏิบัติงานจริง ๆ แล้วก็ได้ดูแลพระสงฆ์จริง ๆ นะครับก็ทราบจากพระอาจารย์ว่ามีพิธีเปิดนะครับ จากหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็มีทางด้านสาธารณสุขนะครับต่างๆ เข้ามาร่วมขับเคลื่อน ในมุมมองของผมในฐานะคนทำงานด้านพระสงฆ์การถวายความรู้พระอาจารย์ที่อยากจะช่วยเหลือพระสงฆ์ที่อาพาธจริงๆนะครับถือว่ากุฏิชีวบาลวัดท่าประชุมเนี่ยครับเป็นโมเดลที่นำร่องแล้วก็แรงบันดาลใจให้อีกหลายจังหวัดนะครับรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เป็นที่สุดท้ายสำหรับว่าพระสงฆ์ที่อาพาธแล้วโดยมีพระสงฆ์เองดูแลกันเองนะครับ แล้วก็มีคณะหมอคณะพยาบาลนะครับ ในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องมาช่วยนะครับ ผมก็ว่าเป็นที่ที่พระอาจารย์อยู่แล้วสบายใจได้รับการดูแลที่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยด้วยก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของจังหวัดขอนแก่น แล้วก็คณะสงฆ์ในภาคอีสานของเรานะครับผมพระสงฆ์พระเถระทุกท่านที่อาจจะใช้โมเดลนี้เป็นต้นแบบนะครับ เพื่อที่จะนำร่องไปยังจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็ขออนุโมทนาครับผม